เจ ชนาธิป บัณฑิตป้ายแดงคว้าปริญญามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ เป็นบัณฑิตป้ายแดง คว้าใบปริญญาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ หรือฉายา เมสซี่เจ มาจากรูปร่างที่เล็กแต่มีทักษะฟุตบอลที่ดี ความคล่องแคล่วปราดเปรียว มีความเข้าใจเกมสูง ปัจจุบันเจ ชนาธิป เล่นให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในไทยลีก และทีมชาติไทย ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับเจ ชนาธิป คว้าปริญญามาได้แล้ว โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดครุย ของสาขาวิชาบริหารรัฐกิจ คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสผมเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณน้องๆทุกคน ขอบคุณพี่ดามากๆครับ สุดท้ายนี้ผมเรียนพร้อมเพื่อน แต่จบพร้อมแพทย์ครับ โดยมีเหล่าบรรดาเพื่อนนักฟุตบอลเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ ทั้ง สารัช อยู่เย็น กวิน ธรรมสัจจนันท์ ธนบูรณ์ เกษารัตน์ เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ อดิศักดิ์ ไกรษร และคนอื่นๆอีกเพียบ